หิวตีนจังเลยเว้ยหิวตีนจังเลยเว้ยหิวตีนเว้ยโกโก้กลัว อ้ำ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  อ้ำเฮ้ยข้างหน้ามี airdrop เหรอวะ
เออไปเล่นไหมล่ะ
ไปดีไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
เนี่ยมาพอดีเลยเฮีย
แล้วโรงเรียนเราไปไหนหมดอ่ะใจเย็นดิ
ห้าวิครับ
สวย
เก็บได้เลยครับ
ยิงยิง
เก็บได้เลยนะครับ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเห็นปะ ยิงไอ้ชักยิงไอ้ชัก
โดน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 
คนยืนบน airdrop ได้ป่ะ
ตาย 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 ฮัลโหลพี่ชายสองสองไหมสองสองไหม
ได้ได้ได้
โอเคครับได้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 ครับได้ครับ
เสียเปรียบอยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยเลียวยังไม่ได้ต่อยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เล่นเลย
โอเค
ไม่เป็นผมเล่นบัตรไม่
ครับได้ครับได้ได้
อันอันนี้คือผ่านหรืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เขาเหมือนกัน
ฮะมันมันรีเลือดยังไงวะเพื่อน
อย่างนี้ไงเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยรีอย่างเงี้ย เดี๋ยวกูเข้าหลังให้ มาละ
มึงเข้าหลังมึงใจเกเรหรือเปล่า
โทษครับ สู้เพื่อนสู้ๆเออนั่นแหละเพื่อนเอาเลยเอาเลยสู้ๆสู้ๆเอาเลยเอาเลย ไปไปไปอย่างนั้นแหละเออสวยสวยอย่างนั้นแหละเออดี สวยสวยอย่างนั้นแหละสวยเออ สวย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  สวยสวยเออนั่นแหละเอออย่างนั้นแหละที่กูคิดไว้อะคอมโบในฝัน
เย้โค้ชสั่งกูอ่ะเฮีย
ไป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 หลบลงไป
แล้วเลือดกูเหลือสอง
เออไปดิไปดิสวยเพื่อนสวย
เลือดยังไม่ทันรีเลย
สวยเพื่อนสวยไปครับไปครับสู้ๆครับทุกคนครับสู้ครับ สู้ครับสู้ๆครับเอาหน่อยครับอันนั้นน่าจะมาอีโมดิ
แล้วไอรินมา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 แล้ว
โทษทีครับพอดีผมคมกว่าครับโทษทีนะ โทษโทษโทษทีครับโทษทีครับผมคมกว่าครับ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเขามาแล้วเว้ยเขามาแล้วเว้ยเขามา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 แล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว เขามาแล้ว
เดี๋ยวพึ่งเก็บขยะอยู่เดี๋ยวพึ่ง เสร็จเสร็จแล้วลงมาลงมา ลงมาให้หมดลงมาให้หมด
ประแจแล้วไง
เออจัดเอาเลยพี่ชายลุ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 ย
แม่ง อ่ะก็ลงมาก็ลงมาก็ลงมาซีก็ลงมาซี
เข้าก่อนดิ
ไอ้ฉลามมาเลย
ทำอะไรลุงกูมึงทำอะไรลุงกูมึงทำอะไรลุงกูฮะ
ก็แบบไม่ต้องถึงมืออ่ะ
โอ้ยมึงก็เรียกก็เผาเลยเนาะ
เอามาก่อนเดี๋ยวให้ใหม่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ได้กำลังใจแล้ว
กำลังใจมาเต็มเปี่ยม
ใช่หรอแทบแบบแทบไม่ได้คุยกับใคร
ได้กำลังใจแล้วอยากได้กำลังใจกูบอกเลยกูได้กำลังใจโอ้
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสาวดีเกิน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยต้องลองเปิดต้องลองเปิดใจนะเว้ยมันมันต้องลองเปิดใจนะเว้ย เห็นปะเห็นปะมันต้องลองเปิดใจ เออไอ้เหี้ยนี่กลัวอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์กูก็กลัวอย่างเดียวเลย
ใครหมัดชนะผมผมให้ห้าพันใครหมัดชนะผมให้ห้าพัน
ได้ได้เลยพี่ชายมา
มา
ห้าพันนะห้าพันนะ
แรงพี่
มาห้าพัน ห้าพันมาห้าพันห้าพันนะครับ
ได้ไปชื่อเหรอได้ไปชื่อเหรอ
พี่ตุ้มเม้งหน่อยพี่ตุ้มเม้งพี่ตุ้มเม้ง ขอชื่อพี่ตุ้มเม้งหน่อย
เฮ้ย
เร็วขอชื่อพี่ตุ้มเม้งหน่อยเร็ว
พี่ตุ้มเมงค่ะ
<laughs>
พี่ตุ้มเมง
ไอ้เหี้ยพี่ผมขับรถไม่ถูกเลย
ขอขออนุญาตถอดเกงแป๊บครับ
เฮียคนโคตรเยอะ
เอ้าเราตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ยมีตัวหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เหี้ยเหี้ยอะไร
โทษครับ
พี่พี่เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ดิโคตรเลื้อนพี่
คนไหนอะ
ก่อนนะครับ
คนไหนอะ
พี่ไอ้นี่ไอเนี่ยไอ
เขาเข้าไปเลย เขาเข้าไปเลย อย่าเพิ่งลงนะ
เอาเลยเก็บหมด
โทษครับสุดหล่อ มาดิลงมาดิมึงลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาดิ โทษครับสุดหล่อ สวัสดีครับ
อันนี้เขาจะตีเหรอ
ใช่สาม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 เขาสามสามกันลุงสวัสดีครับ เมื่อกี้ไปตีมาสามคนกระโดมะ
คุณโดนตี
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นไปกูก็เกือบตายเหมือนกันกูก็แทงรถเหมือนกันตอนแรกอะ
ก็ที่อะไรแทงรถอ่ะ
เลือดเหลือเก้าสิบไม่อยากไปรีเลย
ไอ้ม่วงราเมง
ไม่ต้องไม่ต้องรีหรอกครับพี่
ม่วงราเมง
ลาตินลาติน
จำพยายามจำก่อน
ลาตินพี่
ลาเมงชื่อน่ากินจัง
ราเมง เดี๋ยวติดปากเรียกราเมงอีก
ชื่อจำยากสุดละสองคนเนี่ย
ราเมง
<laughs>
ตรงเถอะเอาตรงเลย
นี่เอานี่ไงก็ต้มเล้งไงพี่ชายต้มเล้งง่ายสุดแล้วต้มเล้งอะ
เออต้มเล้ง
ต้มเล้งง่ายสุดละอาหารประจำบ้าน
ต้มเล้งแซ่บๆเลยอ่ะ
แซ่บต้มแซ่บ
อะไรวะนะ
คู่หูต้มเล้งได้ปะเล้งแซ่บได้ปะ
เนี่ย สามคนเนี่ยพี่ผมอะไปกันสามคน พี่ชื่ออะไรนะ
พี่เหรอ
ใช่พี่
โจ๊กโจ๊ก
อ๋อพี่โจ๊กโอเค
โจ๊กหมูไม่ใส่หมู
ฮะ
เป็นจะเป็นพี่คาราบาวเนี่ยดูดิ
อ๋อครับพี่ครับ แป๊บนึงแป๊บนึงน้อง
พี่มาดิพี่มาเต็มแล้วพี่เนี่ย
เสียงดังจังวะ แป๊บนึงขอขอขอตีก่อน
อะไรพี่อะไรอะไร
พี่ไม่รู้
มาดิ เฮีย โทษครับ
พี่ต้มเล้งเขาบอกสองสองไม่ใช่เหรอ
เอาเขามึงมึงบอกให้กูมาไม่ใช่เหรอ
ผมบอกพี่ต้มเล้งเอ้ยพี่โดมา
เอามึงบอกขาดคนนึงอ่ะ
ใครบอกใครก็ดึงผมบอกพี่โดมามา
โทษครับ เอาจบละ โทษครับพี่ชาย ชิบหาย